สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิมจ้า วันนี้เราอยู่กันใน map Royale High ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปตะลุยใน Autumn Town กันนะคะ เราจะไปตามกล่องสมบัติ แล้วก็ด้านในเนี่ยเราสามารถเก็บลูกอมลูกกวาด แล้วก็นำไปซื้อของได้ด้วยนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลย ตอนนี้พี่ฝนขับรถอยู่ด้านในแล้วค่ะ เราจะต้องตามหาบ้านก่อนนะคะ นั่นไงข้างหน้านั้นจะมีบ้านหลายหลังเลยค่ะเราไปเก็บของกันดีกว่าเนาะ เอาล่ะ ถึงแล้ว จอดจอดจอดเอาละอึ๊บฮึบ โอ้โห กระโดดลงมาจากรถแล้ว นี่ดูสิ บ้านหลังใหญ่มากๆเลย แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ จะมีลูกอมลูกกวาดให้เราเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนนะคะฮึบ เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราสามารถนี่รองเท้าของเราพิเศษมากๆเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเนี่ย ดูสิ มี2สีด้วยกัน ข้างหนึ่งสีขาว ข้างหนึ่งสีม่วงจ้ะ เอาล่ะ กดแล้วทริป โอ้โห ได้มาไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฟาร์มของกันนานพอสมควรเลยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถอยู่แล้วเนาะ เพื่อของอ c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก พี่ฝนนะอยากได้กระเป๋าแมว แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นที่คาดผมรูปค้างคาวนะคะ เอาล่ะ บ้านต่อไปก็แล้วกัน นี่กดเลยทริป เดี๋ยวเรามาลองนับดูนะคะว่าได้กี่เม็ดเฮ้ย ได้เพิ่มมาแค่ 5 เม็ดเองอะค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะคะ ถ้าเราฟาร์มแบบนี้สงสัยใช้เวลานานมากๆแน่ๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะทำ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับฟาร์มลูกอมลูกกวาดให้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอกดกระดิ่งบ้านนี้ก่อนก็แล้วกันจ้า ว้าว บ้านนี้น่ารักมากๆ เป็นบ้านน้อยสีชมพูด้วยนะคะ รูปหัวใจอีกต่างหาก เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านถัดไปกันดีกว่า แถวนี้บ้านสวยมากๆเลยนะคะ นี่หลังนี้สีแดงแจ่มมากเลย โอ้โห ดูสิ บ้านสวยมาก ต้นไม้ก็สวยนะคะ ขนาดมาตอนกลางคืนยังสวยขนาดนี้ ถ้าเราสามารถมาอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้แล้วก็แจ่มมากๆเลยเนอะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอเก็บลูกกวาดเก็บขนมก่อนนะคะ เอ้ย สังเกตตรงนั้นมีป้าย เอ๊ะ มีป้ายให้เราขึ้นไปด้านบนค่ะ เอาล่ะ ตรงนั้นมีรถอยู่นี่นา เดี๋ยวขอบินขึ้นไปดูนิดนึงก่อน เอาล่ะ ขอรถคันนี้เลยก็แล้วกัน ขับยากเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นเขาเนี่ย โอ้โห หมายความว่าเราไม่สามารถ โอ้โห หล่นลงมาแล้วจ้า ตายแล้วไว้กรีด เอาล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอารถส่วนตัวของเราเองดีกว่า มา พี่ฝนก็มีรถเหมือนกันนะคะ เอาสีอะไรดีล่ะ สีชมพูหรือสีเหลืองดีนะ สีเหลืองก็แล้วกันจ้า มาได้แล้วรถของพี่ฝนสีเหลืองนะจ๊ะ ขึ้นก็ยาก ลงก็ยาก อ่ะไม่เป็นไรมา แมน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเจออะไรบางอย่างค่ะนั่นเจอแล้วกล่องสมบัตินี่เราจะได้อะไรเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะดูเหมือนว่าจะมีกล่องสมบัติภายในแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน49กล่องด้วยกันนะคะเอาล่ะวิเราได้อะไรอะอะไรสักอย่างเป็นคาถาดากอนนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงวิตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยอยู่ไหนล่ะฮึบ นี่ไงเจอแล้ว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 ว้าวเป็นคาถารูปมังกรค่ะดูสิน่ารักสวยโอ้โหเหมาะมากเลยเหมาะกับชุดนี้มากๆเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหากล่องสมบัติกันต่อกันแล้วกันนะคะว้าวกล่องแรกของวันนี้ได้ชิ้นใหญ่เลยอะสวยมากเลยพี่ฝนอยากได้เคียวเนาะ มาค่ะเราไปตามหากล่องสมบัติกันต่อดีกว่านะคะระหว่างทางที่เราตามหาเนี่ยเราก็จะฟาร์มของไปด้วยค่ะกดเลย trick or treat จะหลอกหรือจะเลี้ยงขนมเต็มเลยค่ะแต่ว่าได้น้อยอ่ะได้มาครั้งละ5ชิ้นเองเนาะไม่เป็นไรจ้ะเอาละกดไปปึ๊บบ้านหลังนี้จะได้อะไรบ้างเอ๊ดูเหมือนว่าจะได้มาเหมือนเดิมนะคะต่อครั้งเนี่ยเราจะได้5ชิ้นด้วยกันเอาล่ะเดี๋ยวขอฟาร์มของไปสักพักหนึ่งก่อนดีกว่าดูเหมือนว่าข้างในจะมีอะไรบางอย่างนะคะเอ๊ะพี่ฝนเห็นทางตรงนั้นแล้วเดี๋ยวขอบินเข้าไปดูดีกว่าหรือว่าเราจะขับรถเข้าไปดีเพราะว่าถ้าแมปเนี่ยบินไปมันค่อนข้างช้านะคะขับรถน่าจะเร็วกว่า หรือเปล่าโอ้โหแค่กดรถลงมาหน้าก็ทิ่มแล้วจ้าปึ๊บอ่ะมาสีส้มนี่แหละขึ้นเลย ไป บึ้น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 ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าปึ๊บมานี่เร็วกว่าเยอะเลยแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนว่ามันมีความลับเยอะมากเลยอ่ะในวันฮาโลวีน เราจะต้องสังเกตไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีกล่องสมบัติแอบซ่อนอยู่เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ๊ะดูเหมือนกับว่าเราเจอปากทางเข้าอะไรสักอย่างนะคะเป็นเขาวงกตแน่ๆเลยค่ะเอาล่ะในเมื่อเราเข้ามาแล้วอย่ารอช้าเลยเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะแต่ว่าจะต้องมีเลเวล2ขึ้นไปก่อนเนาะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะเอาล่ะเปิดประตูแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากเลย ข้างในเราจะเจออะไรเจอผีหรือเปล่านี่ไงทางเข้า อึ๊บ โอ้โหข้างในนี่มโหฬารอลังการมากๆเลยค่ะนั่นแมงมุมแม่ไม้ดำแน่ๆเลยแถมมีหลุมศพอีกต่างหาก เฮ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ <laughs> เหมือนกับว่าระหว่างทางมีผีมาหลอกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเข้าไปค่ะเมื่อกี้พี่ฝนตกใจจริงๆนะเนี่ยอึ๊บโอ้โห สวยเหมือนกันนะคะ เป็นเขาวงกตจริงๆด้วยค่ะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ่ะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่า โอ้โห มีเพื่อนของเราตัวแตกสลายขาด ยังยิ้มได้อีกนะคะ อ่ะ มาข้างในเป็นทางเชื่อมต่างๆที่เราสามารถเข้าไปได้ ซึ่งพี่ฝนมั่นใจเลยค่ะว่า ด้านในจะต้องมีขุมทรัพย์มหาสมบัติแน่นอนเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราบินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ จะเจออะไรอีก โอ้โห เป็นเขาวงกตจริงๆด้วยอะเราสามารถขับรถเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอขับรถก่อน นี่ อึ๊บ มาแล้วบึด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  ติดจ้ะ โอ้โห ติดใยแมงมุมนะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถบินเข้าไปได้อย่างเดียวค่ะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มีอะไร อุ้ย อะไรอะ เป็นหีบอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นหีบศพของมัมมี่ หรือไม่ก็ท่านเขาแดคิวล่าแน่ๆเลยค่ะ น่ากลัวขนาดนี้ เรารีบไปดีกว่าเนาะ เอาล่ะ เมื่อเราเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พี่ฝนก็ใจตุ้มๆต่อมๆ นั่นไงเจอแล้ว ขุมทรัพย์ที่เราตามหา ว้าว เราจะได้อะไรเนี่ย ตื่นเต้นจังเลย ในที่สุดก็เจอจนได้นะคะ วิ่งวนอยู่ตั้งนาน ฮึบ เอาล่ะ ได้อะไรเอ่ย ตื่นเต้น โอ้โห เราได้มา 500 diamond ด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีเงินเพิ่มมาสำหรับเอาไว้ซื้อของแล้วจ้า ดีใจสุดๆไปเลย เอาล่ะ เราไปต่อกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่พี่ฝนวิ่งวนอยู่พักใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังไม่เจอกล่องสมบัติที่ว่าต่อเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองออกไปจากตรงนี้ดูนะคะ แล้วเราก็จะไปหมุนกงล้อแห่งโชคชะตา เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้พี่ฝนจะได้อะไร โอ้ตายแล้วโอ้โหโดนกับดัก ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ได้เวลาหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาแล้วค่ะ เรามาลุ้นกันต่อดีกว่านะคะอุ๊ยโอ้โห คนนี้สวยมากๆเลย แต่งตัวน่ารักมาก ตัวสูงกว่าเราอีกอะว้าว ใส่หน้าตาเหมือนกับตัวตลกด้วยเนาะ มา เรามาหมุนกันดีกว่าจ้า วันนี้เป็นเดือนของวันฮาโลวีนใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะขอเลือกเป็นแบบสาย dark ดีกว่าเนาะนี่ปรึ๊บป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 ึ๊บตื่นเต้นจังเลยวันนี้ฉันจะได้อะไรนะ ขออย่าให้โดนหัวกะโหลกเลยละกันค่ะ เพราะว่าเราอาจจะต้องตายก็ได้ปรึ๊บนี่ โอเค วันนี้ได้เพิ่มมาอีกเป็น200 diamond บวกกับ 500 diamond เป็น 700 แล้วจ้า แต่ว่าเรายังสามารถไปรับเงินที่อพาร์ตเมนต์เราได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปที่อพาร์ตเมนต์เลยค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วบ้านอันแสนสุข วันนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่กันนะ มาเช็คอินกันก่อนจ้า โรบอก CK Kid วันนี้ได้เท่าไหร่กันเอ่ย อู้ได้มา 100 diamond นะคะ สรุปว่าวันนี้พี่ฝนได้รับ diamond มาทั้งหมด 500 บวก 200 เป็น 700 บวกอีก 100 เป็น 800 diamond ด้วยกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะพาทุกคนไปฟาร์มค่ะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับการฟาร์มของเพื่อที่จะได้ไปซื้อ accessory ในโหมดของวันฮาโลวีนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. บ๊ายบายค่ะ